ถามปุ๊บตอบปั๊บเรื่องปุ๋ยตอบไววันนี้เสนอคำถามที่ว่าปุ๋ยในเครือของ Join&Coin ถ้าเป็นเกษตรออร์แกนิกอะใช้ได้ไหมคือผมไม่รู้ว่าออร์แกนิกในความหมายของเพื่อนเนี่ยเพื่อนๆซีเรียสมากขนาดไหนมันจะต้องแบบออร์แกนิกแบบ pure ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือออร์แกนิก แปดสิบเปอร์เซ็นต์หรืออะไรก็แล้วแต่เราไม่รู้ครับแต่ในความที่เป็นปุ๋ยของ Join&Coin นะครับผมเคยทำคลิปวิดีโออีกคลิปหนึ่งไปแล้วนะครับว่าปุ๋ยอินทรีย์เคมีคำว่าเคมีของ Join&Coin เนี่ยเป็นเคมีที่สกัดมาจากธาตุอาหารครับมันไม่ใช่เคมีสังเคราะห์ที่เกิดจากวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีเรื่องของสารตกค้างทางวิทยาศาสตร์จะว่าไปมันก็ออร์แกนิกไหมมันก็ออร์แกนิกแต่ออร์แกนิกมันไม่ได้มีเพียงแค่ว่าเออออร์แกนิกเฉยๆแต่มันมีมาตรฐานระดับค่าอันเนี้ยผมตอบไม่ได้มันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆซีเรียสขนาดไหนผมบอกได้เพียงแค่ว่าคำว่าเคมีของ Join&Coin เนี่ยมันเป็นเคมีที่สกัดมาจากธรรมชาติแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆซีเรียสฉันไม่เอาเคมีเลยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไรครับเรามีปุ๋ยทองล้นเขียวอันนี้เป็นอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือจะเป็นหนึ่งอินทรีย์ดินก็ได้อันเนี้ยอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับปุ๋ยน้ำมันขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยเคมีเพราะมันไม่มีอินทรีย์วัตถุก็แล้วแต่เพื่อนๆลองศึกษาดูนะครับว่าเราสามารถใช้ได้ไหมแต่ถ้าเกิดเป็นฮิวอันเนี้ยอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับที่ผมตอบไปมันคือการตอบคำถามแบบคร่าวๆถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะก็ติดต่อผมได้นะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้หรือเข้ามาในไลน์แอดเข้ามาใน YouTube ของผมหรือจะเข้ามาในเว็บไซต์ BurinOnline.org ผมได้รวบรวมข้อมูลทั้งหมดไว้ในเว็บไซต์นี้เรียบร้อยแล้วครับแล้วพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ